ห้องปฏิบัติการแห่งชาติโอกริดของสหรัฐกำลังจะเริ่มทำการทดลองเพื่อพิสูจน์ถึงการมีอยู่ของเอกภพคู่ขนานและค้นหาช่องทางที่เปิดประตูไปสู่เอกภพดังกล่าวซึ่งอาจมีความคล้ายคลึงกับเอกภพของเราในทุกทางเหมือนภาพสะท้อนในกระจก ดอกเตอร์เลอา บรูซาร์ดผู้นำทีมนักฟิสิกส์ในโครงการดังกล่าวให้สัมภาษณ์กับสถานีโทรทัศน์ เอ็น บี ซี ว่าแม้การทดลองในครั้งนี้จะฟังดูแปลกประหลาดเหมือนนิยายวิทยาศาสตร์แต่ทีมของตนต้องการจะทดสอบถึงความเป็นไปได้ในเรื่องที่อนุภาคมูลฐานของอะตอมอย่างนิวตรอนน่าจะสามารถเดินทางข้ามไปมาระหว่างเอกภพของเราและเอกภพคู่ขนานได้การระเบิดขยายตัวครั้งใหญ่หรือเหตุการณ์บิ๊กแบงเมื่อ หนึ่งหมื่นสี่พัน ล้านปีก่อนนอกจากจะให้กำเนิดเอกภพหรือจักรวาลของเราแล้วยังให้กำเนิดพหุภพซึ่งก็คือเอกภพอื่นๆที่นอกเหนือไปจากเอกภพของเราอีกเป็นจำนวนนับไม่ถ้วนซึ่งบางครั้งเรียกว่าเอกภพคู่ขนานในพหุภพนั้นอาจมีเอกภพคู่ขนานที่มีองค์ประกอบต่างๆเหมือนกับในเอกภพของเราแบบคู่แฝดเช่นมีอนุภาคมูลฐานดวงดาวหรือแม้กระทั่งสิ่งมีชีวิตและมนุษย์แต่ละคนเหมือนกันคล้ายกับเป็นภาพสะท้อนในกระจก